ดีค่ะ วันนี้เราแวะมาเยี่ยมฟาร์มของพ่อดุลนะคะ แม่สอนอยู่ที่บ้านนาคำไฮบ้านคำไฮอันนี้เปิดราคานะคะ แม่เผือก ความสูงร้อยสี่สิบนะคะ อันนี้ลูกเป็นลูกชายตะวันฉายค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรเบอร์ไหนคะ
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เก้าสองห้าหก
เก้าสองห้าหก ที่บ้านคำไฮนะคะ ที่อำเภออำอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตำบลยังก็เพาะ
ตำบลตำบลหนองศรี
ตำบลหนองกุงศรีนะคะ นี่ อันนี้ลูกชาย
ตะวันฉายเสียโจ
ตะวันฉายเสียโจนะอ่าสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ราคา
ราคาที่เท่าไหร่คะ เปิดไว้ที่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ